เอาเลยครับ Vios 1.5 รุ่น Mid สีขาวมีเข้ามาแล้วนะครับ มีเหลืออยู่แค่คันเดียวด้วยนะครับ เข้ามายากนะช่วงนี้สำหรับสีขาว ใครมองหาอยู่นะครับ รถเพิ่งเข้ามาสีขาวหนึ่งเดียวในบริษัทเพชรยนต์นะครับ รีบมาดูคลิปนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะพลาดสีขาวคันเดียวอาจจะต้องแย่งกันสักนิดหนึ่งนะครับ คันนี้เนี่ยราคาค่าตัวบอกเลยว่าย่อมเยามากสำหรับตัวรุ่น Mid เรทผ่อนเนี่ย5,900เท่านั้นเองนะครับ เรทผ่อน 5,900 คันนี้มาดูในคลิปนี้ ผมแจ้งให้ทราบทุกจุดว่าคันนี้ผมจะเอาไปเก็บงานอะไรบ้างพี่ๆมาดูในคลิปนี้ก่อนได้เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ มาดูคลิปนี้ก่อน ผมแจ้งละเอียดเลย ตรงไหนต้องเก็บงาน ตรงไหนเดิม ตรงไหนไม่เดิมอะไรยังไงบ้างนะครับผ่อน 5,900 รายละเอียดตัวรถคันนี้เป็นยังไงบ้างตามเข้ามารับชมในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้วีออสมือ2นะครับอยู่กับผมเต้เพชรยนต์นะครับแล้วก็วันนี้ผมมาอยู่ที่โกดัง 3 ของบริษัทเพชรยนต์นะครับก็จะเป็นโกดังเก็บรถเข้าใหม่นะครับกับรถที่ยังปรับสภาพไม่เสร็จก็จะมาอยู่ที่นี่นะครับจะเห็นว่าบรรยากาศก็เหมือนโกดังแบบนี้นะฮะจะไม่โซนพร้อมขายถ้าพี่ๆเข้ามาที่หน้าสาขาเนี่ยก็จะไม่เจอรถในกลุ่มนี้นะครับเพราะว่ารถในกลุ่มนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ไปจอดตั้งขาย แต่ใครที่สนใจเนี่ยสามารถติดต่อเข้ามานะครับเบอร์ผมด้านล่างสามารถโทรเข้ามาเช็คสต็อกได้ว่าตอนนี้สต็อกรถผมเนี่ยมีรุ่นไหนบ้างนะครับเบอร์ด้านล่างแปะไว้ให้แล้ว 0816563625 นะครับโทรเข้ามาได้เลยหรือว่าจะเป็นการ add ไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคันนี้ผมพามาดูเนี่ยเป็น Vios ตัวรองท็อปนะครับ 1.5 รุ่น Mid นะครับปี 2019 คันนี้เลขไมล์อยู่แสนกลางนะครับราคาค่าตัว 349,000 คันนี้เรทผ่อน 5,900 ตลอดสัญญา เงื่อนไขนะครับเรทผ่อน 5,900 ก็คือลูกค้านะครับจะต้องเป็นพนักงานบริษัทนะครับข้าราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจ ตรงนี้ไม่ต้องมีเครดิต ก็ใช้เรทผ่อนนี้ได้เลย หรือถ้าพี่ๆทำอาชีพอื่นนะครับขอมีเครดิตนะครับก็ใช้เรทผ่อนนี้ได้ 5,900 อย่างที่2นะครับก็คือจะต้องซื้อประกันแยกนะครับถึงจะได้เรทผ่อนนี้แต่หากใครไม่สะดวกที่จะใช้เงินออกรถฟรีดาวน์ไปได้เลยจะผ่อน 6,200 นะครับในเรท 6,200 เนี่ยพี่ๆไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียวรับรถกลับบ้านไปได้เลย โอเคไหมฮะประมาณนี้นะครับหรือใครอยากผ่อนสบาย 5,900 ก็จ่ายประกันแยกไปแค่นั้นนะครับนี่ มาเดี๋ยวในส่วนของรายละเอียดตัวรถคันนี้ผมจะพาดูแบบละเอียดเลยแกะโครงสร้างให้ดูด้วยสำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาดูรถเองไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวแกะโครงสร้างให้ดู Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 19 คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 160,000 โล กับราคาค่าตัว 349,000 นะครับมาดูกันเลยตัวรองท็อปได้อะไรบ้างด้านหน้าให้มาเต็มแล้วนะครับเหมือนตัวท็อปเลย ถ้าดูจากด้านหน้าเนี่ยจะแยกไม่ออกระหว่างตัวท็อปกับรองท็อปเพราะว่าด้านหน้าเหมือนกันไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight ไฟหรี่ LED นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาตั้งแต่โรงงานเรียบร้อยนะครับสิ่งที่จะแตกต่างกับตัวท็อปนั่นก็คือตัวล้อแม็กนั่นเองนะครับถ้าเราดูลายล้อแม็กเราก็จะพอทราบเลยว่าคันนี้เป็นตัวรองท็อป นี่ล้อแม็กจะเป็นสีเทาดำนะครับผมให้ดูสันเหลี่ยมคมด้านข้างตัวรถก่อนคันนี้เนี่ยยังอยู่ระหว่างการปรับสภาพนะครับยังปรับไม่เสร็จเดี๋ยวจะมีการขัดเคลือบสีนะครับสปาภายในต่างๆให้อีกรอบหนึ่งด้วยนะครับคันนี้ก็กำลังปรับอยู่มีหัวหมอนถอดไปเก็บงานนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมพาไปดูด้วยว่าชิ้นไหนผมจะเก็บงานบ้างนะครับจะได้ทราบกันเนาะอ่ะมาดูในส่วนตัวล้อกัน ล้อแม็กเนี่ยมาเป็นขอบ15นะครับดิสเบรกสำหรับ Vios ตัวมิดเนี่ยได้มาทั้ง4ล้อเลยนะครับซีรีส์ยางจะเป็น 185 60 R15 นะครับ ดิสเบรก4ล้อแล้วก็ตัวโช้คอัพนะครับสปริงเดิมแบบนี้โครงสร้างด้านในไม่ต้องห่วง นะครับรถมือเดียวป้ายแดง สันเหลี่ยมคมตัวรถก็คันนี้เข้ามาเนี่ยไม่ได้มีรอยเบียดรอยเฉี่ยวรอยชนรอยขูดไม่มีมานะครับรอยลักยิ้มก็ไม่มีผิวพรรณเนี่ยสวยเลยนะครับก็เดี๋ยวมีชิ้นนี้ที่ผมจะต้องเก็บงานให้ด้านนอกนะครับเพราะว่าตรงนี้ เริ่มที่จะซีดเซียวแล้วเดี๋ยวผมเก็บงานให้ตรงนี้ก็เดี๋ยวปรับสภาพให้เป็น 100% พร้อมส่งมอบให้นะครับตัวกระจกแท้เดิมจากโรงงานไม่ได้มีแตกร้าวหรือว่าเปลี่ยนกระจกมานะครับอันนี้เดิมตั้งแต่ป้ายแดงจะมีรูปหูฟังอยู่ตรงนี้นะครับรถตั้งแต่ปี 17-18 ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นกระจกบานหน้าเป็นแบบ acoustic glass แล้วก็คือเป็นกระจกนิรภัย2ชั้นนะครับก็จะช่วยในการลดเสียงที่จะเข้าไปในห้องโดยสารได้ค่อนข้างดีนะครับก็คือ Vios ตัวนี้เป็นตัว Gen 3 Minor Change ตัวโฉมสุดท้ายแล้วก่อนที่จะเป็น Yaris Ativ เขาก็ใส่ออปชันต่างๆมาให้แบบจัดเต็มเลยนะครับเหมือนสั่งลาเลยก็ว่าได้นะครับตัวกระจกมองข้างตัวนี้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวในตัว นะครับ กระจกด้านข้างเดิมทุกบานไม่ต้องห่วงนะครับผมเช็คให้เรียบร้อยแล้ว แผงประตูนะครับสวยเดิมมีตำหนิมาบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของการใช้งานนี่เป็นริ้วรอยมาประมาณนี้ผมเก็บงานให้ผมไม่ได้ขายตามสภาพนะชิ้นนี้เดี๋ยวต้องถอดออกมาแล้วก็ทำสีให้ใหม่นะครับทุกอย่างต้องเป็นสภาพ 100% ก่อนส่งมอบนะครับ ในส่วนของโครงสร้างต่างๆเนี่ยก็ให้ดูก่อนนะฮะ ผิวพรรณนะครับบอดี้ บันไดทางขึ้นลงต่างๆนะครับนี่ตรงนี้จะมีรอยลักยิ้มนิดนึงนะผมให้ดูนะครับตรงนี้เดี๋ยวเก็บงานให้ นะครับ ส่วนหลักๆเนี่ย ส่วนที่สำคัญไม่มีตำหนินะครับหัวน็อตประตูไม่เคยถอดด้านหลังแผ่นเพจเดิมไม่มีแกะไม่มีแปะใหม่นะครับตัวกรอนประตูเดิมไม่มีรอยขันไขนะครับตรงนี้เดิมจากโรงงานนี่ นะครับโครงสร้างสบายใจได้นะครับนอกจากผมพามาดูโครงสร้างแบบนี้แล้วนะครับผมก็ยังมีระบุให้ในหน้าสัญญาด้วยนะครับว่ารถคันนี้เนี่ย ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าผ่านการกลับสีมานะครับหากพี่ๆซื้อไปแล้วเนี่ยไปตรวจพบตรวจเจอนะครับทางเรายินดีซื้อคืนเพราะว่าผมระบุให้ในหน้าสัญญานะครับตรงนี้ก็พี่ๆสบายใจได้นะครับใครที่ดูรถไม่เป็นก็สบายใจได้ซื้อกับผมได้นะครับเพราะว่าบริษัทเพชรยนต์เนี่ยเปิดให้บริการมาแล้วมากกว่า 25 ปีนะครับไม่ต้องห่วงไม่หนีหายไปไหนแน่นอนนะครับสำหรับบริษัทเพชรยนต์ได้รางวัลนะครับของทางธนาชาติมานะครับ Best of Performance นะมีแค่รางวัลเดียวในประเทศไทยนะครับทางบริษัทเพชรยนต์ก็ได้มาเมื่อปีที่แล้วนะครับก็เป็นรางวัลในเรื่องของคุณภาพรถคุณภาพนี่นะครับ คุณภาพนี่ก็คือลูกค้าซื้อไปส่วนใหญ่เป็นลูกค้าเกรดดีนะครับไม่มีหนี้เสีย คุณภาพรถก็คือเป็นรถเกรด A นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับมาต่อในส่วนของด้านหลังตรงนี้ฟิล์มนะครับมีการเสื่อมสภาพผมเปลี่ยนใหม่ให้นะฮะ ไม่ต้องห่วงผมตรวจเช็คให้ฟิล์มเสื่อมสภาพผมเปลี่ยนให้นะครับแผงประตูด้านหลังตรงนี้มีลอกมาบ้างก็เก็บงานให้นะครับเรื่องเล็กมาดูในส่วนของเรื่องใหญ่ๆกันบ้างนะครับโครงสร้างตรงนี้ ไม่ดูไม่ได้นะครับรอยคีบ robot นะครับตรงนี้เห็นไหมพี่ๆตรงนี้จะไม่ติดสีนะครับเนื่องจากว่าเป็นรอยคีบ robot นะครับในการที่เขาจะคีบตัวถังตัวนี้เอาไปจุ่มในบ่อสีนั่นเองเป็น process ของทางโรงงานโตโยต้าเขานะครับตรงนี้ก็จะทิ้งรอยไว้แบบนี้นะครับหากพี่ๆไปดูที่ไหนก็แล้วแต่ Vios นะครับแกะมาตรงนี้ รอยคีบ robot มีการทำสีไปแล้วพี่สันนิษฐานได้เลยว่ารถเนี่ย อาจจะโดนด้านข้างตรงนี้มาหรือว่าอาจจะมีการพลิกคว่ำตีลังกามานะครับเพราะว่าต้องทำสีที่ตัว body เลยนะครับตรงนี้ก็ฝากพี่ๆเอาไว้ไปดูด้วยเผื่อไปดูที่อื่นนะครับแต่ถ้าอยากสบายใจนะครับไม่ต้องกังวลเนี่ยโทรมาหาผมได้เลยเบอร์ด้านล่าง 081-656-3625 นะครับ สำหรับ Vios Gen 3 Minor Change ไฟท้ายจะมาเป็นแบบ LED นะครับ ดีไซน์ก็จะเหมือนคล้ายๆกับปีกนกนะฮะไฟท้ายจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ตัว Minor Change เนี่ยจะมีเส้นโครเมียมคาดตรงกลางที่ไฟท้าย นะครับ ฝาท้ายสวยเดิมนะครับโดยปกติแล้ว Vios ตัว 1.5 รุ่นมิดเนี่ยเขาจะไม่มีตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมาให้แต่ว่าคันนี้เนี่ยติดตั้งมาให้แล้วนะครับมีเซ็นเซอร์มาให้แล้วก็กล้องถอยแท้เดิมจากโรงงานนะครับกล้องถอยเนี่ยติดมาตั้งแต่ป้ายแดงแล้วนะครับมีมาให้อยู่แล้วสำหรับตัวรุ่นมิด เดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูนิดนึง เป็นรุ่นที่ นอกจากความประหยัดน้ำมันแล้วก็ยังมีในเรื่องของความอึดถึกทนด้วยนะครับสำหรับ Vios แล้วก็ในเรื่องของการดูแลรักษา maintenance เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับขึ้นชื่อว่า Vios maintenance ง่ายนะครับแล้วก็ราคาไม่ได้สูงมากนะครับการดูแลรักษาค่อนข้างง่ายเลยไปที่อู่ไหนก็สามารถ service ให้ได้นะครับนี่คานด้านในนะครับรถไม่มีโดนมาแน่นอนคานด้านในเป็นคานเดิมแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ด้านท้ายไม่มีการโดนมาไม่เคยทำสีนะครับ รอย แต้มเป็นสีเปลือกไข่แบบนี้นะครับถ้ารถมีการทำสีเนี่ยรอยตรงนี้จะไม่ใช่สีเปลือกไข่นะครับจะเป็นสีที่ทำมาก็จะเห็นละอองสีได้เลยนะครับชัดเจน ฝาท้ายนะครับฝาเดิม ดูจากอะไรฝาเดิมนะครับตรงนี้ ซีลจะเป็นแบนๆแน่นๆแล้วก็นิ่มจิกเข้าแบบนี้นะฮะ ไม่หนาไม่อ้วนจนเกินไปจะเป็นแบนๆแบบนี้ในส่วนของหัวน็อตนะครับด้านหลังตรงนี้ไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับด้านซ้ายด้านขวา หัวน็อตสวยเดิมนะครับแล้วก็รางน้ำต่างๆตรงนี้ดูได้ว่ารถโดนท้ายมาไหมมีการทำสีหรือเปล่านะครับเพราะว่ารอยเชื่อมรอยต่อตรงนี้กับรอย spot นะครับตรงนี้จะต้องเห็นชัดเจน ถ้ามีการทำสีเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตรงนี้มันเป็นเหมือนการไล่สีมานะครับด้านขวา บางคนดูไม่เป็นดูด้านขวาก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็มาดูด้านซ้ายต่อทุกอย่างจะต้องสัมพันธ์กันนะครับ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยเขาผลิตจาก robot นะฮะทุกอย่างจะต้องเหมือนกัน เราแบ่งอัตราส่วนในการดูรถเป็นแบบนี้เลยก็ได้ครับ แบ่งเป็นครึ่งหนึ่งเลยนะครับปึ๊บอย่างนี้ พี่ดูด้านขวามานะครับ ส่วนนี้นะ พี่ดูด้านขวามาแล้วพี่เอามาดูด้านซ้ายมาเทียบกันนะครับ ด้านขวากับด้านซ้ายเนี่ยทุกอย่างจะต้องเหมือนกัน แบ่งอัตราส่วนเป็นสองส่วนแบบนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาผลิตด้วย robot ทุกอย่างจะต้องเหมือนกันนะครับ ด้านซ้ายด้านขวา อ่ะมาอย่างที่ผมแจ้งแบ่งเป็นด้านซ้ายด้านขวาเห็นไหมฮะรอยคีบ robot ก็จะต้องมีเหมือนกันทั้งสองข้างแบบนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของด้านในเนี่ย Vios 1.5 รุ่น Mid จะมาเป็นเบาะหนัง นะครับ เบาะหนังสีดำด้านหลังก็สภาพเดิมเลยนะครับ สวยเดิมไม่ได้มีเก็บงานอะไรนะครับ จะมีเก็บงานแค่ตัวหัวหมอนคู่หน้าเท่านั้นเองนะครับอ่ะมาเดี๋ยวมาดู เสาบีด้านฝั่งคนขับกันสักนิดหนึ่งนะครับ หลักๆผมจะไล่เรียงในส่วนโครงสร้างนะครับ เพราะว่าพี่ๆหลายท่านอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมานะผมเข้าใจผมก็จะพยายามพาดูโครงสร้างให้ได้มากที่สุดนะครับ ในเรื่องของออปชันฟังก์ชันพี่ๆหลายท่านก็อาจจะพอทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ อ่ะแผงประตูนะครับ ตรงนี้กระจกไฟฟ้า4บานออโต้เฉพาะคนขับนะครับ แล้วก็ตัวมือเปิดเนี่ยจะมาเป็นสีดำสำหรับ Vios 1.5 รุ่น Mid กุญแจจะได้มาเป็นรีโมทแบบเสียบอยู่แบบนี้นะครับ ยังไม่ใช่ smart keyless นะฮะถ้า smart keyless จะมากับตัวท็อปนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า ปรับพับ ปรับเลนไฟฟ้านะครับ traction control ก็มีมาให้นะครับ เบาะภาพรวมนี่สวยเดิมมีแค่หัวหมอน 2 ใบที่ผมถอดไปเก็บงานให้ เพื่อความสวยงามเพื่อความเรียบร้อยนะครับ อึ๊บ โอ้ช่วงนี้อากาศแบบร้อนมากๆนะฮะแต่ว่า ด้วยความที่แบรนด์โตโยต้าเนาะแอร์เย็นแอร์ฉ่ำทุกคันไม่ต้องห่วงนะครับแอร์เย็นกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเลยนะครับเอามาดูดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์กันหน่อยนะครับก็มาเป็นแสงสีขาว background เป็นสีน้ำเงินเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 160,000 โลนะครับกับราคาค่าตัว 349,000 นะครับผ่อน 5,900 ตลอดสัญญาในกรณีที่พี่ๆจ่ายประกันแยกนะครับถ้าเกิดว่าพี่ๆอยากรวมประกันเข้าไปด้วยคันนี้ก็ผ่อนอยู่ที่ 6,200 ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับดีไซน์พวงมาลัยมาเป็นแบบ 3 ก้านท้ายตัดแบบนี้นะครับแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นวิทยุต่างๆผ่านพวงมาลัยได้นะครับตัวหน้าจอกลางตัวนี้นะครับแท้เดิมโรงงานนะอันนี้ติดตั้งมาตั้งแต่ป้ายแดงนะครับก็เชื่อมต่อบลูทูธได้เชื่อมต่อมือถือได้นะครับมีระบบ T-Link มาให้นะครับก็สามารถเชื่อมต่อกับมือถือแล้วก็ดูจุดจอดล่าสุดของรถตัวเองได้ตรงนี้ก็ให้มาแล้วนะครับ กล้องถอยชัดเจนนะครับใช้งานได้จริงนะครับไม่ใช่กล้องหลอกๆแบบไก่กานะครับตัวแอร์เนี่ยพี่ๆจะได้มาเป็นแอร์แบบออโต้นะครับ แอร์ออโต้ power outlet 1 พอตรงนี้ใส่ของได้นิดหน่อยนะครับแล้วก็ฐานเกียร์เป็นสีดำ piano black นะครับเกียร์เป็นอัตโนมัติแบบขั้นบันได ภาพรวมคอนโซลด้านหน้าถือว่าสวยเดิมนะครับก็ไม่ได้มีอะไรต้องเก็บงานเพิ่มเติมและหลักๆจะมีแค่ตัวมือจับตรงนี้ที่ผมต้องถอดไปเก็บงานให้เพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็กล้องบันทึกหน้ารถนะครับมีมาให้แล้วอันนี้เป็นเดิมจากโรงงานโตโยต้าเลยนะครับ เพดานไม่ได้มีรอยจดรอยเจิมทุกอย่างถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สวยเดิมนะครับเดี๋ยวผมพาพี่ๆไปดูโครงสร้างฝั่งฝากระโปรงนิดนึง จะได้ดูครบกันเลยเนาะผมพาดูซ้ายขวาหลังแล้วเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันต่อนะครับ จะได้ดูกันแบบครบๆนะครับผมเปิดไฟหรี่ไว้นะฮะหน้าตาก็หล่อเหลาน่าใช้งานแบบนี้ด้านล่างตรงนี้จะเป็นไฟ daylight นะพี่นะส่วนด้านบนตรงนี้จะเป็นไฟหรี่นะครับ สักครู่หนึ่งเปิดฝาหน้าก่อน Vios 1.5 รุ่น Mid นะครับตัวรองท็อปปี 2019 หน้าตาเครื่องยนต์ Dual VVI ตรงนี้ผมยังไม่ได้สปาให้นะห้องเครื่องเดี๋ยวจะจัดการให้นะครับเพราะว่ารถมันเพิ่งเข้ามาเนาะตรงนี้ก็ เดี๋ยวดูแลให้นะครับฝากระโปรงฝาแท้ฝาเดิมนะครับรูกลมรูระบายความร้อนต่างๆจากลายผลิต คมทุกเม็ดนะฮะไม่ต้องห่วงนี่ รอยเหรียญบาท นะครับนี่เดิมๆซีลเดิมนะครับซีลเดิมฝาหน้าเดิม หัวน็อตไม่มีแกะ นะครับซอกด้านใน ไล่มา เบ้าโช้คนะครับตรงนี้ แล้วก็คานหน้าด้านซ้าย ไฟหน้า นะครับ part เดิมจากโรงงานไทโคอิโตะ นะครับพี่ๆได้ไฟหน้าไฟท้ายเป็น part เดิมกระจก part เดิมรอบคันนะครับคานหม้อน้ำตรงๆเดิมๆนะครับด้านหน้าไม่มีโดนมาแน่นอนแล้วก็คานหน้าด้านขวาตัวนี้ไฟหน้า part เดิมเหมือนกันนะครับ ตัวเบ้าโช้คด้านขวาเนี่ยก็มีสติ๊กเกอร์มอกมา ฝากระโปรงก็มีปั๊มโตโยต้ามานะครับ ครบนะครับตามตำรารถเกรด A เลยสำหรับ Vios 1.5 รุ่น Mid คันนี้นะครับ 349,000 เลขไมล์อยู่ที่ 160,000 โลนะครับฝากพี่ๆเอาไว้ด้วยนะครับผ่อน 5,900 ตลอดสัญญาใครที่สนใจติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมเต้ประยนต์ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ